พระเจ้าข้าโปรดพรมข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ แล้วชีวี ข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ พาคิดถึงเมื่อครารับสิ้นล้างนั้น พลันชีวาหันมาพึ่งบารมี
พี่น้องที่รัก เปโตรและยอห์นประกาศเทศสอนเกี่ยวกับการกลับคืนชีพจากความตายของพระเยซูเจ้า ซึ่งจะนำสู่ความสุขยินดีสำหรับชีวิตในอนาคต โดยต้องผ่านการมีความเชื่อในพระเยซูเจ้าเท่านั้น ผู้ที่ไม่สามารถมองถึงพระสิริรุ่งโรจน์ในเรื่องการกลับคืนชีพ จึงเป็นผู้ที่น่าสงสาร เพราะสิ่งที่พระเยซูเจ้าได้รับคืออาณาจักรแห่งพระสิริรุ่งโรจน์ที่ยั่งยืนนิรันดร แต่น่าเสียดายที่บรรดาสมณะทหารและสดุสียังคงไม่เชื่อ เขาทั้งหลายยังพยายามเบียดเบียนบรรดาอัครสาวกผู้รับใช้ของพระเยซูเจ้า ซึ่งไม่เคยคิดร้ายต่อใคร พวกเขาจึงต้องกลับกลายเป็นผู้ที่จะต้องพบกับความทุกโศกนิรันดร ในขณะที่อัครสาวกเพียงแค่ทำหน้าที่ตามความเชื่อและเปี่ยมความรัก ผู้ที่ต่อต้านจับกุมจองจำอัครสาวก ทั้งที่พวกท่านได้ปฏิบัติตามวิถีความเชื่อ คือดำเนินชีวิตที่สละตนเองเพื่อช่วยเหลือผู้อื่นนั้น อาศัยพระนามของพระเยซูเจ้า ที่ทำให้พวกท่านเปี่ยมด้วยพระจิตเจ้า ดังนั้นเมื่อถูกนำมาซักถามท่ามกลางที่ประชุม ท่านจึงได้ชี้อย่างกล้าหาญให้เห็นถึงอัศจรรย์ที่ได้ทำว่า เป็นไปโดยพระนามและพระอานุภาพของพระเยซูเจ้า พระองค์ทรงเป็นพระเมสสิยาที่ศัตรูของพระองค์นำไปตรึงกางเขน แต่ทรงกลับคืนชีพ ผู้ที่เชื่อก็จะได้รับความรอด ขณะที่ผู้ที่ปฏิเสธก็จะพบความพินาศ เพราะไม่ยอมรับความสว่างแห่งการกลับคืนชีพ เขาทั้งหลายจึงต้องจมอยู่ในความมืด คริสตชนต้องดำเนินชีวิตในพระเยซูเจ้าเพื่อพบความรอด ในพระเยซูเจ้าเท่านั้นที่จะทำให้มีชีวิตจิตที่ดี อยู่สุขได้เหนือโลก เพราะเราจะได้รับความศักดิ์สิทธิ์ และอาณาจักรสวรรค์ด้วยความชื่นชมยินดี เราต้องอาศัยการอ่านพระคัมภีร์ อธิษฐานภาวนาตามธรรมเนียม และที่สำคัญคือการนบนอบเชื่อฟังตามที่พระเยซูเจ้าทรงสั่งสอน ดังนั้นการดำเนินชีวิตของอัครสาวก ก็เพื่อเราจะได้พบว่าพระเยซูเจ้าทรงค้ำจุนชีวิตคริสตชนเสมอ วันนี้ให้เราภาวนาว่า ขอให้เราได้ดำเนินชีวิตในแสงสว่างแห่งการกลับคืนชีพ อาศัยพระจิตเจ้าทรงนำสู่ชีวิตที่เป็นหนึ่งเดียวกับพระเจ้าด้วยความเชื่อและความรัก
โปรดทรงข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ แล้วชีวิตข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ ข้าคิดถึงเมื่อข้ารับสิ่งนั้น นั้นชีวาหันมาเป็นบารมี ข้าแต่พระเจ้าความรักของพระองค์มั่นคงดำรงนิรันดร์ โปรดชำระข้าพระเจ้าให้บริสุทธิ์ จากบาปของข้าเถิด